สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุข ฟาร์มนะครับ วันนี้พามาชมลูกวัวคลอดใหม่นะครับ เป็นวัวบรามันเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้คลอดได้3 วันแล้วนะครับ แม่สาวนะครับ แม่นี้ ตัวใหญ่มากครับ เป็นบรามันเลือดร้อยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ เฮ้ย เงียบแม่เขานะครับ แม่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ แม่สาวอายุ30 เดือนนะครับ นี่ตัวลูกเขานะครับ ได้3 วันแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากครับ เพศผู้นะครับ เป็นลูกของ v8 345/7 นะครับ นี่นะครับ หัวนมก็สวยมากนะครับ หัวนมแม่เขาสวยมาก ลูกกินนมง่ายนะครับ ตัวแม่เป็นลูกของ TK 579 นะครับ น้ำหนักแรกคลอดน่าจะ50 กว่าโลได้นะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่มากครับ เพศผู้นะครับ กินนมเก่ง พ่อเป็นวัวโบ๊ทนะครับ แม่ก็เป็นวัว ค่อนข้างจะโบ๊ท แต่ว่าพ่อของเขาเป็น วัวโบ๊ทเหมือนกัน แต่ว่าตาเขาเป็นวัวแดงนะครับ ก็ต้อง มารอดูสีเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะ ถอดสีเป็นสีโบ๊ทหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าวัวโบ๊ทบางตัวนี่เขาจะออกมาเป็นสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆผัดสีถอดสีออกไปเป็นสีโบ๊ทนะครับ เป็นสีขาวโบ๊ทนะครับ แม่เขาจะห่วงลูกหน่อยนะครับ แม่ลูกอ่อน เอาไปชมด้านข้างครับ นี่นะครับ ยาวมากครับ ยาวกระดูกใหญ่นะครับ มีแต่โหนกแต่น้อยเลยนะครับตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้สบายๆนะครับ แมวห่วงลูกมากครับ ท้องหน้าก็ตั้งใจจะใส่กับ กัปตัน 518 นะครับ เป็นวัวโบ๊ทนะครับ เพิ่มโบ๊ทเข้าไปอีก ตัวนี้นะครับ บรามันเลือดร้อยนะครับ ลูก V8 345/7 นะครับ ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ